สวัสดีครับผมสวัสดีนะฮะ ก็สวัสดีนะครับผมนะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับ มาพบกันเช่นเคยนะครับผมอาจารย์กิตได้คำนวณนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมานะครับผมนะ แบ่งปันนะเป็นสูตรเด่นล่างนะครับผม เด่นล่างนะครับผมนะ เด่นล่าง3ตัวนะครับ มาได้ทั้งหลัก3ตัวมาได้ทั้งหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะครับผมนะสถิตินะผมนะที่เข้าไปแล้วนะฮะ ที่เข้าไปแล้วนะครับก็ประมาณนะครับประมาณ6งวดนะครับ สถิติเข้าไปแล้ว6งวดนะทุกท่านนะ โอเคนะครับผมนะเดี๋ยวมารับชมพร้อมๆกันได้เลยนะครับก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะกดติดตาม กดแชร์ไว้ให้กันด้วยนะครับตรงนี้นะฮะ โอเคนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูวิธีคำนวณก่อนนะสำหรับสูตรนี้นะผมนะเราใช้เป็นหลักหน่วยบนนะครับเราใช้เป็นหลักหน่วยบนนะผมนะ3ครั้งนะผมนะที่มาบวกกันเนาะแล้วก็นำมาบวกกับหลักหน่วยล่างนะครับผมนะ1ครั้งนะก็จะได้เป็นตัวเลข3ตัวมานะฮะ นะฮะ ได้เป็นตัวเลข3ตัวมาก็มา1ตัวนะครับผมนะ อย่างบางงวดก็มา2ตัวนะครับ โอเคนะทุกท่านนะโอเคนะครับเดี๋ยวมารับชมกันได้เลยนะตรงนี้นะครับผมนะผมใช้เป็น1บวก1นะครับ1บวก1เนี่ย1บวกกัน3ครั้งนะครับ1บวกกัน3ครั้งได้เท่ากับนะครับ ได้เท่ากับ3นะครับผมเขียนไว้ตรงนี้นะถัดมาบวกด้วย2นะครับผมนะโอเคนะครับผมนะมาดูผลลัพธ์กันนะฮะ3บวก2ได้เท่ากับ5นะครับผมโอเคนะอันนี้คือผลลัพธ์นะครับ เราใช้เลข5นะมาวางไว้เลยนะครับผมตรงนี้5นำมาบวกนะครับผมนะผมดึงเลข5มาไว้ตรงนี้นะ5บวก3คงที่นะครับผมนะได้เป็น8นะ8บวกด้วย5คงที่นะได้เป็น13นะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะตรงนี้ผมขอเขียนไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมจะได้ไม่ต้องลืมไม่ต้องงงกันนะฮะ โอเคนะฮะ583นะครับ583งวดนี้เนี่ยออกเป็น88นะผมนะสำหรับงวดแรกนะครับผมนะขอใช้ปากกาเป็นปากกาน้ำเงินดีกว่านะครับจะได้ วงได้แล้วก็มองเห็นกันชัดๆนะครับผมนะสำหรับงวดแรกนี่เข้าไป2ตัวนะผมนะแน่นอนนะเพราะว่าเป็นเลขเบิ้ลนะครับผมนะ8กับ8นะฮะ นะครับสำหรับงวดแรกเนาะ โอเคนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะกดแชร์ด้วยนะผมนะท่านใดที่อยู่ในทางFacebook นะก็อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจไว้ด้วยนะผมนะฝากไว้ด้วยนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูถัดมากันนะครับถัดมาเป็นงวดที่2เนาะงวดที่2ใช้เป็น1บวก1บวก1ได้เท่ากับ3นะครับแล้วก็นำมาบวก8อีก1ครั้งนะฮะ โอเค8บวก3นะฮะได้เท่ากับ11นะครับผม11เนาะทุกท่านเนาะ ใช้เลข1นะครับมาวางไว้เลยนะฮะ1บวก3คงที่ได้เท่ากับ4นะครับ4บวก5คงที่ได้เท่ากับ9นะครับงวดนี้นี่ออกเป็น98นะครับผม98นะสำหรับงวดที่2นะครับผมนะเข้าไปเป็นหลัก10นะครับ หลัก10เนาะที่เข้าไปนะครับ นะฮะ โอเคนะครับถัดมานะครับถัดมาเป็นงวดที่เท่าไหร่เอ่ยงวดที่3เนาะเนาะงวดที่3เราใช้เป็น8เอาขออภัย <laughs> เราใช้เป็น7บวกกันก่อนเนาะสำหรับ หลักหน่วยบนนะครับ7 1 7 7 2นะครับผมนับเป็น14 7 3เป็น21นะผมนะผมขออนุญาตเขียนไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันแล้วนำมาบวก8อีก1ครั้งนะครับโอเคมาดูผลลัพธ์กันนะฮะ21บวก8นะผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยได้เท่ากับ29เนาะเนาะ29นะครับผมอ่ะเราใช้เลข9นะครับที่นำมาวางไว้ตรงนี้เลย9บวกด้วย3คงที่นะฮะได้เป็น12นะครับ2บวกด้วย5คงที่เนี่ยได้เท่ากับ17อ้าว2บวกด้วย5คงที่ได้เท่ากับ7เนาะนะครับ7เป็น17เฉยเลยนะ2บวก5คงที่ได้เท่ากับ7นะครับงวดนี้ออกเป็น57นะครับ57เนาะเนาะอ่ะงวดนี้เข้าไปเป็นหลักหน่วยนะครับ หลัก10ไม่มานะครับอันนี้เป็นสูตรเด่นบนนะทุกท่านนะ ขออภัยเด่นล่างนะครับ วันนี้ผมเป็นอะไรเนี่ยนะครับพูดผิดพูดถูกนะฮะทุกท่านนะ โอเคนะครับ ถัดมากันนะครับเดี๋ยวมาดูถัดมากันถัดมานะครับถัดมาเป็นงวดที่4นะครับงวดที่4เราใช้เป็น3บวก3นะครับ3 1 3นะครับผมนะ3 2 6 3 3 9เนาะใช้เลข9วางๆแล้วก็นำมาบวก7นะครับโอเคผลลัพธ์ที่เราทำได้เนี่ย9บวก7นะได้เท่ากับ16นะครับผม เราใช้เลข6นะครับผมนะที่นำมาวางไว้เลยนะครับ6บวกด้วย3คงที่นะครับผมนะได้เท่ากับ6บวก3นะครับ6บวก3 6บวก3เนี่ยได้เท่ากับ9นะครับผม9บวกด้วย5คงที่ได้เท่ากับ14นะครับผมนะกองวันนี้เนี่ยเป็น59เนาะเนาะ59นะครับผม59เข้าหลักหน่วยนะฮะ โอเคนะครับ ถัดมานะครับผมถัดมางวดนี้ เป็นงวดที่5เนาะเราใช้เป็น3 1 3 3 6 3 3เป็น9นะครับ นำมาบวก9อีก1ครั้งเนาะ9บวก9เนี่ยได้เป็น18นะครับผมนะเราใช้นะครับเลข8นะมาวางไว้ตรงนี้เลยนะครับ8บวกด้วย3คงที่นะได้เท่ากับ11เนาะ1บวกด้วย5คงที่นะได้เท่ากับ6งวดนี้ออกเป็น38นะครับ38เข้าไปเป็นเลข8เนาะหลักหน่วยนะครับผมนะเหมือนจะเดินหลักหน่วยนะฮะ เข้าหลัก10เป็นงวดเดียวนะฮะ ได้หลัก10ไป2งวดสินะครับงวดแรกด้วยครับ จากสถิติเท่าไหร่ละ6งวดเนาะสถิติ6งวด โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อนะตรงนี้นะครับเราใช้เป็น1บวก1บวก1นะครับกับ3นะครับแล้วก็นำมาบวก8อีก1ครั้งนะครับผลลัพธ์ที่ทำได้เนี่ย8บวก3เนี่ย8บวก3ได้เท่ากับ11นะครับผมอ่ะเราใช้เลข1มาวางไว้เลยนะนะ 1บวกด้วย3คงที่ได้เท่ากับ4นะครับ4บวกด้วย5คงที่ได้เท่ากับ9นะครับผมนะก็งวดที่แล้วนะฮะเลขที่ออกเนี่ยล่างเนี่ยออกเป็น40นะครับผมนะเป็นเลขท้ายนะครับผมนะเป็นรางวัลเลขท้าย2ตัวเนาะของรัฐบาลนะครับก็ลองจับไปดูนะฮะท่านใดที่ชอบนะครับผมนะแนวสูตรเลขอะไรแบบนี้นะครับชอบคำนวณนะครับผมนะก็ลองจับไปดูนะครับจับไปดูนะฮะเอาไว้เป็นแนวทางเป็นข้อมูลเป็นสถิติแล้วกันนะครับ ท่านใดที่ชอบเนาะในการคำนวณเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะสำหรับงวดนี้นะเป็นงวดประจำวันที่16นะฮะพฤศจิกายน 2563นะผมนะงวดที่จะถึงกันนี้นะฮะ สำหรับงวดที่16นี้นะครับผมนะ ขอจดแป๊บหนึ่งนะ0 5 4 0 4นะครับ0 2ตัวเนี่ยเป็น4 0นะครับโอเคนะฮะ นี่นะครับผมนะโอเคนะฮะเราใช้เป็น414นะครับ428 43เป็น12นะครับ12เราขอเขียนไว้ตรงนี้แล้วกันนะแล้วใช้เลข0มาวางนะครับผลลัพธ์ที่เราทำได้นะ12บวกด้วย0นะครับ12บวกด้วย0ได้เท่ากับ12นะครับเราใช้เป็นเลข2นะผมนะที่นำมาวางไว้เลย2นำมาบวก3คงที่นะได้เท่ากับ2บวก3คงที่นะได้เท่ากับ ได้เท่ากับ5เนาะ5บวกด้วย5คงที่ได้เท่ากับ0นะครับโอ้โหนะครับงวดนี้นะฮะยังไม่ได้สรุปเลยนะครับแต่ผมเห็นนะฮะ เห็นนะครับเลข0เนี่ยนะฮะมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับผมนะเลข0ฮะงวดนี้อาจจะมา0อีกก็ได้นะครับผมนะฮะทุกท่าน เลข0เนี่ยผมเห็นเยอะเลยนะครับ0เนี่ยนะครับ ท่านใดชอบกันหรือเปล่าเอ่ยนะครับ ผมส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยชอบนะเลข0นะผมนะแต่สูตรเนี่ยคำนวณได้ประมาณนี้นะครับเลข0เนี่ยจะมาค่อนข้างเยอะเนาะทั้งบนทั้งล่างนะครับผม โอเคนะครับผมนะก็ตามนี้นะครับเอาไว้ท่านใดที่มีเลขดับเนี่ยก็ลองจับมาชนดูแล้วกันนะทุกท่านอันนี้เป็นเพียงการคำนวณเท่านั้นนะผมนะ ยังไงก็ไม่สนับสนุนนะให้เล่นสิ่งผิดกฎหมายนะหรือการพนันทุกชนิดนะก็อย่าลืมก็เอาไว้นะครับเอาไว้ไปซื้อเนาะสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะทุกท่านนะยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะโอกาสหน้าอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดติดตามพร้อมกระดิ่งกดแชร์ผมไว้ให้ผมด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะฮะ